สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ที่ช่อง Amy Kitiya นะคะ ซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราจะมาจัด how to ลุคออกสีฟ้าๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ที่ทะเลนะคะมาอยู่ที่พัทยาก็เลยอยากมาจัด how to เพราะว่าครั้งที่แล้วทำไปก็มีหลายๆคนนะคะ คิดถึงถ้าเพื่อนนะคะ อยากรู้ว่าลุคนี้เนี่ยแต่งง่ายแค่ไหนเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ไปเลย มาเจอหน้าสดกันอีกแล้วนะจ๊ะก็เดี๋ยวจะขอหยอดน้ำตาเทียมก่อนเลยนะไม่รู้ว่ามีใครเป็นเหมือนกันหรือเปล่านะ คือแอมใส่คอนแทคเลนส์ทุกคน คือตามันจะชอบแห้ง แอมก็จะใส่แบบ one day นะ เพราะว่าสุขภาพตาเขาจะดีกว่า หลังจากนั้นนะคะ แอมลงสกินแคร์เสร็จแล้วเรียบร้อย ก็จะมาใช้รองพื้นนะคะ ตัวเดิมเลยของ Dior ดีมากนะ ใช้แบบ 2 อันแล้วนะคะ คือชอบมากเลย ใช้เป็นเบอร์ 3W นะคะ ซึ่งเอาจริงๆทุกคนช่วงนี้เป็นช่วงที่คนก็เริ่มออกต่างจังหวัดแล้วนะคะ แอมก็มาอยู่ที่พัทยาเนาะ ก็แบบมาเที่ยว แต่ว่า เมื่อเช้าค่ะทุกคนค่ะคือห้องแอมอ่ะมันจะติดกับสระว่ายน้ำเด็กค่ะเล่นกันตั้งแต่แบบประมาณ 7 โมงเช้าอ่ะแล้วเมื่อคืนเราก็คือนอนดึกไงก็เลยแบบแต่ก็เข้าใจได้แหละเพราะว่าบางทีครอบครัวเขาก็มาเที่ยวเนาะมีเพื่อนๆคนไหนเริ่มออกต่างจังหวัดแล้วบ้างไหมแอมเองแอมก็แบบไปหัวหินนะคะไปพัทยาเนาะเพราะว่าเอาจริงว่าเราอยู่บ้านมาเกือบ2 เดือนกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าเวลาออกจากบ้านแอมก็ยังใส่แมสใส่อะไรปกติทุกคนเรามาทะเลอย่างเงี้ยเราควรจะแต่งหน้าให้แบบผิวมันสบายหน่อยเพราะว่าถ้าเกิดแต่งหนักไปแล้วไปโดนลมทะเลมันจะทำให้หน้าเราเหนอะเหนอะหนะๆนะจ๊ะแล้วก็จะมาต่อด้วยคอนซีลเลอร์นะคะอันนี้เลยค่ะของ NYX นะคะ อันนี้คือชอบมากใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าคิดถึงการทำ how to นะถ้าเกิดใครอยากดู how to อะไรสามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะแล้วก็อยากรู้ด้วยว่าโรงเรียนเปิดเทอมเมื่อไหร่มหาลัยเปิดเทอมเมื่อไหร่นะคะเพราะว่าเราก็อยากทำ how to แต่งหน้าไปเรียนอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแอมไม่รู้ไงว่าช่วงไหนที่น้องเปิดนะคะก็พิมพ์กันมาได้นะจ๊ะแล้วก็จะใช้นะคะเป็นนี่เลยค่ะอันนี้เขาจะเป็นรองพื้นนะแต่ว่ามาในรูปแบบ stick ซึ่งสีมันเข้มแอมเลยเอามาทำเป็น shading แทนค่ะใช้เยอะไม่ได้เพราะว่าเนี้ยสีมันแบบชัดมากเลย แล้วก็จะมาลงด้วยไฮไลท์ของ D&G นะคะอันนี้เขาก็จะเป็นไฮไลท์แล้วก็ blush ด้วยเนาะ แอมจะบอกว่าไฮไลท์อันนี้สีดีมากเดี๋ยวจะปัดให้ดู ที่แอมลงไฮไลท์ไปก่อนนะคะเพราะว่าแอมอยากให้เวลาที่ลงแป้งอะค่ะไฮไลท์มันยังพุ่งออกมาทำให้ผิวเราดูสุขภาพดีนะคะอันนี้คือเทคนิคที่ช่างแต่งหน้าสอนมานะทุกคน ได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็จะมาต่อด้วยแป้งซึ่งแป้งอันนี้เนี่ยจริงๆแอมเคยใช้ไปใน How to แต่งหน้าเพื่อนเจ้าสาวแล้วนะคะก็คือนี่เลยนี่จะบอกว่าสภาพคือใช้จริงจังมากเลยนะคะเป็นแป้ง Berry Me อันนี้แอมใช้ไปแล้วจะบอกว่ามันดีนะเพราะว่าเขาจะมีเป็นสารกันแดดในตัวด้วยซึ่งจริงๆเนี่ยเขาจะมีพับมาให้ด้วยนะทุกคนแต่แอมทำพับไปไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะแต่พับของเขานิ่มนะแล้วก็เป็นกระจกบานใหญ่นะคะเปิดมาก็จะเป็นแป้งแบบนี้เลยเนาะแป้งของเขาติดทนยาวนานปกปิดดีมากแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยกันน้ำกันเหงื่อทั้งวันสวอตอันนี้เบอร์2นะคะให้ดูก่อน ใครที่แบบว่าผิวแทนนะคะก็สามารถใช้เบอร์นี้ได้นะถ้าเกิดเอาไปฉีดสเปรย์ทุกคนคือแป้งไม่ไหลเลย
ทดสอบความกันน้ำนะคะให้ดูนะทุกคน คือแบบ น้องเขาไม่ไหลไม่อะไรทั้งสิ้นจ้า ดูสิ
อีกเบอร์หนึ่งนะคะจะเป็นเบอร์1อันนี้เนี่ยแอมจะชอบใช้บริเวณใต้ตานะเพราะว่าเขาจะผิวแบบขาวกว่าเบอร์1เนี่ยเป็นเบอร์สำหรับคนที่ผิวขาวอันนี้บอกเลยว่าใช้แล้วคือหน้าผ่องจริงนะแล้วก็เขาจะมีนะคะเป็นวิตามิน E ที่ช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นนะคะแล้วก็มีสารสกัดจากไข่มุกด้วยซึ่งไข่มุกอันนี้เนี่ยเขาจะช่วยให้ผิวเรียบเนียนมากขึ้นนะคะแล้วก็ช่วยกระจายแสงนะเวลาที่แบบว่าเราถ่ายรูปหรืออะไรก็ตามซึ่งแป้ง Berry Me ตัวนี้นะคะราคาเขาน่ารักมากๆแค่390 บาทนะคะจากปกติเนี่ย590นะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดใครสนใจก็สามารถไปสั่งซื้อกันได้เดี๋ยวจะขึ้น LINE แอดไว้ให้นะคะแล้วก็ Facebook ด้วยนะซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะมีตัวแทนเยอะมากๆเลยก็ไปดูกันได้เนาะค่อยๆนะคะแท็บไปซึ่งแป้งเขาเนี่ยจริงๆใช้เดี่ยวๆก็ได้นะคะไม่ต้องลงรองพื้นก็ได้นะแต่ว่าตัวแอมเป็นคนแบบว่าติด <laughs> ลงรองพื้นนะทุกคนมันจะดูไม่หนาไม่หนักทุกคนแล้วก็แป้งเขาจะเนียนนะคะไปกับผิวเลยเป็นเนื้อ matte นะทุกคนแต่ว่าไม่ทำให้หน้าแห้งคุมมันยาวนานนะคะ12 ชั่วโมงแต่เพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบอารมณ์ขี้เกียจแต่งหน้าอะไรเงี้ยก็สามารถใช้น้องคนนี้นะคะเดี่ยวๆได้เลยเนาะอ่ะ โอเคทาแป้งเสร็จแล้วเรียบร้อยให้ดูก่อน คือผิวเนียนมากนะคะถูกและดียังมีในโลกนะจ๊ะโอเคต่อมานะคะจะมาต่อกันที่ bronzer ใช้เป็น NYC นะคะอันนี้เนี่ยเขาจะหาซื้อได้ตามแบบว่าในเว็บออนไลน์ถูกแล้วก็ดีด้วยนะแค่200กว่าบาททุกคน แล้วก็จะมาต่อนะคะด้วยดินสอเขียนคิ้วจะใช้เป็นของจูจูเน่ราคาเขาไม่แรงนะแค่89 บาทนะทุกคนแอมจะใช้เป็นสีน้ำตาลเขียนไปตามรูปคิ้วนะเวลาเขียนหัวคิ้วอะค่ะแอมจะชอบเขียนแบบสะกิดสะกิดขึ้นแบบนี้นะทุกคนแอมจะไม่เขียนแบบปืดๆไปเลยนะ มาสคาร่าปัดคิ้วนะคะของ Heavy Rotation ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่แบบสีผมอ่อนๆเนี่ยแบรนด์เนี้ยแนะนำเลยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนมีมาสคาร่าอันไหนที่แบบรู้สึกว่าเฮ้ยพี่แอมมันเปลี่ยนสีได้จริงนะก็คอมเมนต์มาได้นะคะเดี๋ยววันนี้นะคะจะขอแต่งสีตาแบบว่าน่ารักน่ารักหน่อยนะจะใช้นะคะเป็น palette ของ Tarte สีฟ้านี้เลยนะก็ยังไม่เคยใช้เลยนะทุกคนเดี๋ยวจะขอลงนะคะเป็นสี shimmer ไปก่อนนะ tap นะคะบริเวณกลางตา แล้วก็จะใช้นะคะเป็นสีนี้เลยนะคะเป็นสีแบบออกโทน ไข่ๆนิดนึงปัดให้แบบดูฟุ้งๆนะจริงๆแอมแนะนำนะคะว่าให้เพื่อนๆอ่ะมีแปรงแบบหัวแบบเนี้ยสักอันนึงนะสำหรับการ blend นะคะ สีฟ้านี้นะทุกคนคัดเบ้าไปนะคะเป็นสีพื้นก่อนนะ แล้วก็จะใช้เป็นสีน้ำเงินนะคะนี่ จิกนะ ปลายตาเข้ามานะคะ แล้วก็จะใช้นะคะเป็นแปรงหัวตัดกรีดนะทุกคน แบบนี้ แล้วก็กรีดเข้ามา แล้วก็ใช้นะคะสีเดิมน้ำเงิน liner นะคะของ Dior อันนี้นะคะจะเป็นสีแบบออกน้ำเงินน้ำเงินนะทุกคน จะใช้นะคะเป็น glitter น้ำเงินตรงนี้นะคะ tap ไปนะแค่ปลายตานะคะนิดเดียว ใช้นะคะเป็น liner สีน้ำเงินนะเขียน หัวตานิดนึงนะคะ ตามาแล้วจ้าสีฟ้า มาต่อกันที่ blush บ้างดีกว่านะคะจะใช้เป็นของ MAC สี That Peachy นะคะสีนี้จะบอกว่าสวยมาก ชอบมากนะ ปัดบนๆหน่อยนะ สุดท้ายนะคะลิปแอมจะใช้เป็นของ NYX สี Leon นะคะสีเนี้ยจะบอกว่ามันเป็นสีแบบอารมณ์สายฝออะถ้าเกิดใครเป็นสายฝอควรจะต้องมีเลยนะมันจะเป็นแบบออกนูดๆนิดนึง แล้วก็จะใช้นะคะเป็นของ MAC นะคะออกสีชมพู โอเคเดี๋ยวขอไปทำผมแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็เดี๋ยวกลับมาจ้า ทุกคนไปทำผมมาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะซึ่งเดี๋ยวจะไปกินข้าวแล้วก็ไปถ่ายรูปปกติเขาต้องถ่ายรูปก่อนปะแล้วค่อยกินข้าวแต่ตอนนี้คือหิวมากนะคะก็จะเป็น finish look ที่แบบออกตาสีฟ้าๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวจะให้หนุ่มน้อยไปถ่ายรูปให้นะคะก็เดี๋ยวไปรอดูกันนะคะว่ารูปเนี่ยจะออกมาปังขนาดไหนนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่แบบหน้ามันหรือว่าอยากทาแป้งตัวเดียวแล้วจบเลยนะคะก็สามารถไปดูกันได้นะสำหรับแป้งนี่เลยนะคะ Berry Me เดี๋ยวจะใส่ LINE แอดของเขาไว้ให้นะคะซึ่งอย่างที่บอกไปว่าโปรโมชั่นของเขาเนี่ยแค่390 บาทนะคะจาก590 บาทเท่านั้นเองนะก็ไปสั่งกันได้นะคะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวแล้วก็ไปถ่ายรูปก่อนอย่าลืมเข้าไปติดตามกันนะคะทั้งใน Facebook Page นะคะแล้วก็ IG ด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย